สวัสดีครับ ทีมงาน High Tech Microsystem นะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ BYD Sealion 7 นะครับ ได้ทำการใช้ตัวกล่องปลดล็อก CarPlay นะครับนี่กล่องแบบนี้นะครับกำลังใช้งานอยู่นะครับ เป็นกล่องที่ปลดล็อก Apple CarPlay จากโรงงานนะครับสำหรับรถที่เป็น Wireless CarPlay นะครับ ก็มีพวก BMW รถมินิหรือว่า BYD คันนี้นะครับ เป็น Sealion 7 จะใช้เป็น Wireless CarPlay นะครับ หน้าตาจอเดิมๆของตัวรถ BYD Sealion 7 นะครับเขาจะมีพวกฟังก์ชัน Apple CarPlay Android Auto มานะครับ กล่องตัวนี้นะครับปลดล็อก Apple CarPlay ให้เล่นพวก YouTube Netflix ดูทีวีออนไลน์ พวกนี้ได้เลยนะครับ การใช้งานไม่ยากเลยครับ ก็คือเราก็แค่เสียบสายนะครับ แล้วก็ค้นหาจับคู่กับตัวกล่องนะครับ เขาก็จะขึ้น Apple CarPlay มาเป็นเนี่ยครับ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาของกล่องนะครับ จะมีแอปต่างๆ ให้เลือกเล่นเลยนะครับอย่างเช่น Play Store เราก็ sign in ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็โหลดแอปเพิ่มเติมได้ เมื่อกี้ผมทดสอบ YouTube นะครับ ก็สามารถเล่นได้ลื่นไหลเลย เวลาเราใช้งานเราก็แชร์สัญญาณ Hotspot หรือว่าจะใส่ซิมกับตัวกล่องก็ได้นะครับ ตัวกล่องจะเป็น CPU 8 core นะครับ RAM 8 ROM 128 เรื่องเสียงก็ปรับลดที่ลดปกติเลยครับ
กอดเลย
การตอบสนองถือว่าดีเลยนะครับ
ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอนะคิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย
ขณะใช้งานจริงนะครับ เวลารถวิ่งภาพก็ไม่ตัดนะครับ เราก็เล่นได้ดูได้ยาวๆเลย หรือจะเล่นพวกดูหนังนะครับ ดูซีรีส์อย่าง Netflix ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนี่ยครับ Netflix นะครับ แล้วก็ไปใส่ password ใส่บัญชี Netflix ของเราก็สามารถเลือกดูได้แล้วนะครับหรือว่าเราจะดู YouTube ควบคู่กับเล่น Google Map ก็ได้นะครับ ก็คือแบ่งหน้าจอเป็น 2 จอก็ได้เหมือนกัน